สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ adpok ก็จะมาตอบคำถามกันนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนสงสัยนะครับว่าพี่ครับ CPU เนี่ยผมอุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศา หรือว่าบางทีก็แตะ เก้าสิบ องศาเนี่ยมันร้อนไปหรือเปล่าครับ CPU มันจะมีปัญหาหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาตอบคำถามกันนะผมก่อนที่เราจะตอบคำถามนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาสาระอย่างนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับผมหรือว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากรู้อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้านประกอบคอมร้านจัดสเปคคอมนะครับก็สามารถตามมาปรึกษาสอบถาม adpok ได้เลยนะครับ เพราะว่า adpok เนี่ยรับประกอบคอมตามงบประมาณด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เราก็มีทั้ง CPU Intel แล้วก็ AMD นะครับเดี๋ยวadpok จะพามาดูนะครับว่า CPU ที่เพื่อนๆใช้กันอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Intel หรือว่า AMD มันสามารถทนความร้อนได้กี่องศานะครับ แล้วก็ความร้อนเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้adpok ก็ไม่ได้แบบพูดแบบลอยๆนะครับ มีข้อมูลจากทางเว็บเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บ Intel แล้วก็เว็บ AMD สามารถดูเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวadpok จะพาไปดูเว็บไซต์กันครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือเราดูเป็น Intel Core ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ เค นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาตุ๊ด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 นี่ ให้ดูตรงนี้นะครับ ข้อมูลจำเพาะของแพ็กเกจนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับผม ที เจ นะผม ที เจ เนี่ย มันเขียนว่า หนึ่งร้อย องศานะครับ หนึ่งร้อย องศาคืออะไรก็คือตัวอุณหภูมิเนี่ย มันสามารถทนความร้อนได้ประมาณ หนึ่งร้อย องศานะครับ นี่เรากดอ่านเพิ่มเติมก็ได้ มันเขียนว่า คืออุณหภูมิสูงสุดที่ไดของโปรเซสเซอร์นะครับ ถ้าความเข้าใจง่ายๆก็คือตัว CPU เนี่ยมันสามารถทนความร้อนได้ประมาณ หนึ่งร้อย องศานะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อุณหภูมิของ CPU เพื่อนๆเนี่ยฝั่ง Intel นะครับ ถ้ามันยังไม่แตะ หนึ่งร้อย องศาเนี่ยก็ถือว่า CPU เนี่ยยังไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิมันวิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ องศาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าตัว CPU จริงๆเนี่ยตามที่เว็บไซต์เขาระบุเนี่ยมัน หนึ่งร้อย องศา ถ้ายังไม่แตะ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย องศาเนี่ยถือว่ายังไม่อันตรายต่อ CPU นะครับ แต่ถ้ามัน หนึ่งร้อย องศาแช่เลยประมาณว่า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของคอมประกอบนะครับ อันเนี้ยถือว่าเฮ้ยเริ่มร้อนแล้ว เราอาจจะไปเช็คนะครับผมว่าซิงค์ระบายความร้อนของเราเนี่ยเฮ้ยพัดลมมันหมุนปกติหรือเปล่า แล้วว่าหน้าสัมผัสไอตัวซิลิโคนที่มันแปะอยู่ตรงซิงค์ระบายความร้อนกับบนกระดอง CPU เนี่ยมันแห้งหรือเปล่า เราอาจจะแกะมาดูนะครับเฮ้ยถ้ามันแห้งแล้วก็หยอดซิลิโคนกลับเข้าไปใหม่ อันเนี้ยมันก็จะเย็นขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ชุดน้ำอยู่เอ้ยชุดน้ำบล็อกน้ำเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับ หรือว่าลองเช็คดูว่าซิลิโคนมันแห้งหรือเปล่า มันแนบสนิทหรือเปล่านะครับ ถ้าเช็คดีแล้วนะครับ มันอุณหภูมิก็จะกลับมาปกติ น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก ถ้าชุดน้ำนะ น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ องศานะครับผม ถ้าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นซิงค์ลมเดิมๆ stock cooler เนี่ยอาจจะวิ่งอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ องศาเนี่ยคือถือว่าปกติแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยมันรับได้นะครับผมเพราะว่าถ้ามันร้อนจริงมันน่าจะวิ่งแตะถึงร้อยองศา แต่ถ้าความร้อนของตัวหม้อน้ำนะครับมันระบายความร้อนไม่ทัน มันระบายความร้อนแบบเอาไม่อยู่นะครับอุณหภูมิอาจจะแตะไปที่ประมาณ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย องศา แต่มันจะไม่แตะที่ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย องศาแช่นะครับตัว clock speed ซี พี ยู เนี่ยจากปกตินะครับสมมุติว่ามันยิ่งมันวิ่งอยู่มัน ห้าจุดห้า นะครับพออุณหภูมิมันแตะไปหนึ่งร้อยองศาปุ๊บจากมันวิ่งที่ ห้าจุดห้า มันอาจจะ drop speed ลงมาเหลือสักประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปด นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ ซี พี ยู มันร้อนเกินไปนะครับพอ ซี พี ยู จากอุณหภูมิร้อยองศาลงมาแล้วใช่ไหมครับที่ clock speed ที่ สี่จุดแปด พอมันเย็นปุ๊บ clock speed มันก็จะวิ่งกลับไปที่ ห้าจุดห้า เหมือนเดิม ห้าจุดห้า เหมือนเดิมปุ๊บพออุณหภูมิวิ่งไปหนึ่งร้อยองศาจาก ห้าจุดห้า มันก็จะ drop ลงมาเหลือ สี่จุดแปด มันก็จะรักษาอุณหภูมิมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นลงวิ่งลงแบบนี้นะครับมันจะไม่ร้อยองศาแช่นะผมเพราะว่าตัว ซี พี ยู มันจะ drop clock speed ลงมาเพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยมันร้อนเกินไปจนเกิดอันตรายนะผมแต่ถ้าอันนี้คือเทคนิคเลยนะครับถ้าใครจะใช้ ไอ เก้า หรือว่าจะใช้ ซี พี ยู ที่มันแรงๆหน่อยนะครับก็เลือกชุดน้ำดีๆนะครับแล้วก็มีห้องแอร์ให้เขาหน่อยนะครับความเร็วของ ซี พี ยู เนี่ยมันก็จะไม่ค่อย drop มันอาจจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า แช่ตลอดเลยเพราะว่าเราคุมอุณหภูมิอยู่แต่ถ้าเราคุมอุณหภูมิไม่อยู่เนี่ยนะครับมันก็ clock speed มันจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอาจจะทำให้การปั่น frame rate เนี่ยมันไม่มีคุณภาพแล้วก็การ render อาจเนี่ยอาจจะช้าไปบ้างประมาณนี้นะครับในฝั่งของ AMD บ้างล่ะนะครับผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ Ryzen เก้า เจ็ดพัน Series นะครับมาดูกันว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะรับได้ที่กี่องศาเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับ AMD Ryzen เก้านะผม เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับที่เว็บไซต์เขาบอกว่า Max ที เจ Max นะครับก็คือที่ เก้าสิบห้า องศา ดังนั้นถ้าอุณหภูมิของ ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะมันไม่แตะที่ เก้าสิบองศา หรือว่ามันไม่อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า แสดงว่ามันยังไหวอยู่มันยังไม่ร้อนจนเกิดอันตรายนะครับแต่ถ้ามันวิ่งที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย องศาเนี่ยคือเริ่มอันตรายแล้วนะครับเราอาจจะมองหาตัว cooler ชุดใหม่ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบใหม่นะผมเพราะว่าแบบเก่าเนี่ยมันอาจจะระบายความร้อนได้ไม่ดีมันอาจจะส่งผลไม่ดีต่อในส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็เมนบอร์ดนะครับอืมแต่บางทีนะครับอุณหภูมิมันอาจจะไม่เกิน เก้าสิบห้า องศาก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีตัว ซี พี ยู เนี่ย คนที่ออกแบบเขาอาจจะ กำหนดไว้ว่าเอ้ยถ้าอุณหภูมิมันถึงประมาณ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เนี่ย จาก clock speed มันวิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด เฮ้ยให้ drop ลงมาเหลือ สี่จุดศูนย์ นะเพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิไว้ไม่ให้มันแตะ เก้าสิบห้า องศาจนเป็นอันตรายต่อ ซี พี ยู นะครับมันก็อาจจะ drop ความเร็วลงมาหน่อยแล้วก็พออุณหภูมิ ซี พี ยู มันเย็นในระดับหนึ่งมันก็จะ clock speed ก็จะกระโดดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับก็คือเราเลือกชุดระบายความร้อนให้มันเหมาะกับ ซี พี ยู ทีเนี้ยเวลาเราใช้งาน ซี พี ยู ทั้งฝั่ง Intel แล้วก็ AMD มันจะ ได้ประสิทธิภาพที่เต็มที่นั่นเองผมถ้าเราคุมอุณหภูมิอยู่ความเร็วมันก็จะวิ่งคงที่แล้วก็เสถียรความเร็วมันก็จะไม่กระชากไปกระชากมานะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางในส่วนของข้อมูลนะครับผมถ้าผมพูดผิดตรงไหนอยากเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมผมยินดีรับฟังความเห็นของทุกคนนะครับในครั้งหน้านะผมจะมากับคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่า CPU ที่เพื่อนๆใช้อยู่เนี่ยตอนเล่นเกมหรือว่าตอนทำงานเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ ลองมาพูดให้adpok ฟังหน่อยครับผมสำหรับวันนี้adpok ไปก่อน สวัสดีครับ